ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงกำหนดสมาธิ ในขณะแสดงธรรม ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้า 226 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 12 หน้าที่ 460 ข้อที่ 430 อัคคิเวสนะ ก็เราสำนึกอยู่เสมอว่า เราเป็นผู้แสดงธรรมแก่บริษัทเป็นจำนวนร้อยๆอาจจะมีสักคนหนึ่ง มีความสำคัญอย่างนี้ว่า พระสมณโคดม แสดงธรรมะปารภเราคนเดียวเท่านั้นดังนี้ อัคคิเวสนะ ท่านอย่าพึงเห็นอย่างนั้นเลย ตลอดเวลาที่ตถาคตยังแสดงธรรมอยู่โดยชอบ เพื่อประโยชน์ให้มหาชนรู้แจ้ง อยู่โดยท่าเดียว อัคคิเวสนะ เรานั้นหรือ จำเดิมแต่เริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิต อันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้มีจิตเป็นเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่า เรากระทำอยู่เป็นประจำดังนี้